สนามบินวัดป่าไม่ปัง แถมโดนแฉเบื้องหลังคือการปล้นที่ดินประชาชน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับสนามบินใหม่ใหญ่กว่าเดิมของพวกเขา ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปได้ไม่กี่วันนะครับ แต่ปรากฏว่ากระแสกลับตกลงอย่างรวดเร็ว ไม่ได้เห่อกันข้ามเดือนข้ามปีเหมือนสนามบินหมูกระทะเสียมเรียบอังกอร์เลย ถึงแม้ว่าวันเปิดตัวจะมีประชาชนแห่กันไปดูอย่างเนืองแน่นจนทำรถติดยาวก็ตาม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะชาวเขมรพากันแต่งชุดปฏิบัติธรรมไปนั่งไหว้พระเหมือนตอนไปวัดหรือเปล่านะครับ เลยทำให้ผลที่ตามมาคือความเงียบเหงาของสนามบินที่สงบราวกับเป็นวัดป่าขึ้นมาจริงๆ อันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกครับ แค่แซวเล่นเฉยๆ เพราะความจริงแล้วก็รู้กันอยู่ว่าจำนวนเที่ยวบินที่ไปลงกัมพูชามันมีน้อยอยู่แล้ว ขนาดตอนที่เสียมเรียบอังกอร์นะครับ มีการรวบเที่ยวบินทุกไฟไปไว้ที่นั่นแล้ว ยังมีเที่ยวบินไปลงเทียบเท่ากับสนามบินจังหวัดกระบี่หรือหาดใหญ่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของบ้านเราจังหวัดเดียวเท่านั้นเอง ดันทะลึ่งไปสร้างสนามบินเพิ่มนะครับ มาตอนนี้ต้องแบ่งเที่ยวบินกันไปลงจำนวนเที่ยวบินก็คงจะพอๆกับสนามบินจังหวัดเล็กๆ อย่างสกลนครหรือนครพนมบ้านผมเท่านั้นแหละครับ แล้วนอกจากจะเงียบสงบราวกับวัดป่า ปรากฏว่ายังเหมือนเป็นวัดร้างที่ไม่มีพระมาทำวัดอีกด้วยนะครับ เพราะประชาชนชาวเขมรที่พากันแห่มาเที่ยวชมนั้น หลังจากที่เล่นบันไดเลื่อนนั่งนั่งนอนนอนตากแอร์และสวดมนต์ไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว พวกเขายังพากันแสดงนิสัยรักความสะอาดอันเป็นอัตลักษณ์ของชนเผ่า ด้วยการทิ้งขยะไว้ตามมุมต่างๆของสนามบิน จนมีการถ่ายรูปออกมาแชร์ให้ชาวโลกได้เห็น ซึ่งคนที่ถ่ายออกมาก็เป็นคนเขมรเองนะครับที่เอื่อมละอากับพฤติกรรมมักง่าย แต่ดันอายคนของเพื่อนร่วมชาติตัวเอง ไอ้คำว่ามักง่ายแต่อายคนนี่ผมนิยามให้เองนะครับ จากการเจอมากับตัว คือเขาจะเป็นคนที่ขี้เกียจเดินเอาไปทิ้งถังขยะ แต่ดันหน้าบางกลัวว่าคนจะเห็นว่าตัวเองทิ้ง มันก็เลยแอบเอาไปยัดไว้ตามซอกตามมุมต่างๆครับ ผลที่ได้ก็คือคนตามเก็บจะลำบากขึ้นอีกหลายเท่าเลย ดังนั้นภาพที่ออกมามันเลยมีแต่กระแสด้านลบๆนะครับ นอกจากจะไปนั่งนั่งนอนนอนให้รกหูรกตาแล้ว ยังทิ้งขยะให้รกสนามบินอีกต่างหาก และในส่วนของผลประกอบการก็อย่างที่เห็นครับ เที่ยวบินก็ยังคงน้อยอยู่เหมือนเคย และกระแสความเห่อของประชาชนก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว และที่มากไปกว่านั้นมันยังมีการออกมาแฉอีกว่า เบื้องหลังของการสร้างสนามบินแห่งนี้ นอกจากจะทำให้ประเทศเป็นหนี้ก้อนโตแล้ว มันยังมีการซื้อที่ดินที่ไม่เป็นธรรมจากประชาชนของสมเด็จฮุนเซนอีก จากที่เห็นตัวเลขแล้วอย่าว่าแต่ไม่เป็นธรรมเลยนะครับ สามารถใช้คำว่าปล้นได้เลย เพราะเขาบอกว่าสนามบินเตโชทำให้ชาวกัมพูชากว่า 500 ครอบครัวต้องหลั่งน้ำตา เพราะถูกบังคับให้ขายที่ดินของตนเองในราคาถูก ราคาซื้อขายจริงอยู่ที่ 70-80 ดอลลาร์ แต่สมเด็จฮุนเซนประกาศให้เพียง 8 ดอลลาร์ หากไม่ยอมกับราคานี้ก็จะถูกยึดเอาไปแบบฟรีๆ ผู้ที่ได้ประโยชน์จากสนามบินนี้คือครอบครัวของฮุนเซนและบริษัทจีน เขาว่ามาประมาณนี้นะครับ จาก 2,500 นี่ก็ว่าถูกแล้วนะครับ แต่สมเด็จฮุนเซนยังจ่ายจริงแค่ 250 อีกต่างหาก จะเคี่ยวไปไหนครับ แบบนี้ประชาชนจะไม่พอใจก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ว่าไหมล่ะครับ เราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนต่อโพสต์แฉนี้กันครับ ว่าพวกเขานั้นมีความคิดเห็นว่ายังไง คนแรกบอกว่าขนาดตระกูลฮุนทำแบบนี้ กระบือยังหมกมุ่นอยู่กับความสงบสุขของพ่อ คนต่อมาบอกว่าชาวกัมพูชาต้องชดใช้หนี้อีก 50 ปี การพัฒนาจะล่าช้าไปอีก 50 ปี ต่อให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตกลับไปเฝ้าพระเจ้าแตงหวานก็ไม่สามารถใช้หนี้หมด ความผิดพลาดนี้เกิดจากกัมพูชาตกอยู่ในอำนาจจีน อีกคนบอกว่าสนามบินแห่งนี้หากดูตาม Google Map ฮุนเซนสร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อเตรียมไว้สำหรับการอพยพตัวเองและครอบครัว ออกจากกันดารโดยเฮลิคอปเตอร์ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที ก็สามารถถึงสนามบินใหม่แห่งนี้แล้ว อีกคนบอกว่าการพัฒนาบนน้ำตาของประชาชน แล้วก็ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของคนนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อเอาผู้นำไร้ความสามารถออกไป กลุ่มจะดำเนินต่อไปได้อย่างแน่นอน สมาชิกต้องเลือกคนที่มีความสามารถแท้จริงขึ้นมาแทน ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ถึงเวลาแล้วที่ชาวเขมรทุกคนต้องปกป้องชาติและแผ่นดินของบรรพบุรุษจากเงื้อมือของผู้ไร้ความสามารถ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของคนกัมพูชานะครับ และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ว่าทำไมสนามบินวัดป่าแห่งนี้ถึงไม่ได้รับความนิยมเหมือนกับตอนที่สนามบินหมูกระทะเปิดตัว ตอนนี้พวกเขาคงจะพอรู้แล้วว่าการมีสนามบินสวยๆหรูๆมาอวดพวกอาเสียมบนโลกออนไลน์นั้น มันต้องแลกมากับอะไร และเสียหายมากแค่ไหนต่อประเทศของตัวเอง และสุดท้ายสนามบินแห่งนี้ก็คงรอวันเจ๊งอีกตามเคยนั่นแหละครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้จากที่มีท่านผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์แสดงอาการสงสัยนะครับ ทีแรกผมเห็นในเพจนะครับ มาคอมเมนต์ว่าเสียงคุ้นๆเหมือนอยากเล่า จากนั้นผมก็เห็นมาเม้นในช่องนี้ด้วยว่าทิดใจไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันไหมนะครับ ก็อยากจะบอกว่าที่ท่านสงสัยคือใช่แล้วล่ะครับ ผมเองแหละ และเรื่องของเรื่องที่มันมีหลายช่องทางก็คือตอนที่เริ่มทำช่องนี้เนี่ยยังมีคนไทยบางส่วนต่อต้านอยู่นะครับผมก็เลยพูดอย่างเดียวไม่เอาหน้าออกสื่อส่วนเพจที่ออกสื่อก็จะทำเป็นแนวท่องเที่ยวเล่าเรื่องตลกโปกฮาวัดวาอารามไปเรื่อยนะครับแล้วพอมันเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งช่องอยากเล่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำเพจและเห็นว่าคนไทยก็ไม่ต่อต้านแล้วผมก็เลยเอาไปเล่าในเพจนั้นนั่นแหละครับยังไงก็ขอขอบคุณที่จำกันได้แล้วก็หากันเจอนะครับใครที่ชอบแนวท่องเที่ยววัดวาอารามแล้วก็คอนเทนต์สนุกสนานก็ไปเจอกันได้ที่ช่องทิดจ๊อบชอบเล่านะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันหมด โดยเฉพาะช่อง YouTube ของทิดจ๊อบชอบเล่านะครับฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยเข้าไปให้การสนับสนุนหน่อยเพราะว่าแทบจะไม่มีคนดูเลยนะครับแวะไปช่วยกันให้คำติชมหน่อยนะครับว่าผมควรจะปรับเปลี่ยนช่องไปทางไหนหรือถ้าหากเห็นผมห่างหายจากช่องนี้ไปหลายๆวันก็สามารถไปช่องนั้นแล้วตามกลับมาส่งงานได้นะครับ ส่วนช่องนี้ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับคือเล่าอย่างเดียวไม่เอาหน้าออกสื่อจะได้จัดหนักจัดเต็มได้โดยที่ไม่ต้องแคร์ใครและไม่ต้องสุภาพมากนะครับท่านผู้ชม ไหนๆช่วงนี้ก็คนดูไม่ค่อยจะเยอะนะครับก็เลยถือโอกาสสารภาพกันตรงนี้แล้วก็จะได้รู้ๆกันแค่กลุ่มเล็กๆที่ได้ดูคลิปนี้ของพวกเรานี่แหละครับก็อย่างที่บอกนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณที่จำกันได้แล้วก็หากันเจอ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้และทุกๆช่องทางอย่างที่บอกไปเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ